สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 23 เดือน 11 นะคะ เริ่มต้นที่ time frame daily เหมือนเดิม time frame daily แท่งสีแดง สดใส สดใสไหม สดใสนะคะ โอเค เห็นแล้วล่ะว่าแรงขายเนี่ยฟื้นเต็มที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแท่ง daily เนี่ยแรงขายมาเต็มแบบนี้ ถ้า time frame ย่อยมาด้วยเนี่ยก็ฝั่งขาลงเริ่มได้เปรียบนะคะ แท่งปัจจุบันเองของเขาเนี่ยเพิ่งจะ test LMA 200 นะ เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งทั้งวันอยู่ทีเดียวนะคะ ก็ลงมากลาง channel นี้แล้วนะ ตอนนี้ channel ราคาอยู่ระหว่าง resistance เก่านะ ก่อนหน้านี้คือ 1833 นะคะ แต่ว่าอันใหม่ล่าสุดอยู่ตรงนี้ 1877.12 ตรงนี้ตอนนี้ลงมานะคะ อยู่ระหว่าง 1833 กับ 1758.66 นั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะลงต่ำกว่าเดิมหรือว่าตัวสนับสนุนเป็นอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปเช็คใน time frame ย่อยกันนะ ตอนนี้แรงซื้อไม่มีเลยนะคะ ที่ time frame daily นะคะ โอเค อย่างที่รู้กันแหละนะคะว่าราคาทองคำลงหนักขนาดนี้นะคะ เหมือนที่น้องรออยู่เมื่อวานก็เพราะว่าคุณลุงพาเวลนั่นเองนะคะมาช่วยเราไว้ <laughs> ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าสมใจแล้วสินะเลยนะคุณลุงคงจะบอกอย่างนี้นะ โอเค มาดูกรอบราคาที่ 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้กว้างมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็กระชากลงมาแรงได้ใจเลยทีเดียวนะคะ resistance ด้านบนยังเป็นที่เดิมนะคะจึงที่ 1865.65 นะ ทะลุลงมาทุกแนวของเมื่อวานแล้ว แล้วก็ลงเลยระยะสวิงเมื่อวานด้วยนะคะ เมื่อวานระยะสวิงเรามองแถว 1820 นะคะ ตอนนี้ลงมาไกลกว่านั้นนะ แล้วก็มันสร้างกรอบราคาใหม่นะคะของ 4 ชั่วโมง เพราะว่าติดเมื่อวานติดอยู่ตรงนี้ 1802.20 แท่งปัจจุบันกำลัง test support นี้นะ <coughs> ตอนนี้แรงขายนะคะมาเต็มที่เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เทรนเริ่มอย่างเป็นขาลงนะคะ เพราะว่าไอตัวของแท่งราคาเนี่ยมันลงใต้ LMA 200 นั่นเองนะคะ แต่มันกำลัง test อยู่นะ ปัจจุบันเนี่ยเลเวลถัดไปของ support มันไปตรงไหนนะ เพราะว่ามันเขาดาวอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ถ้าแรงขายยังมาเรื่อยๆอยู่ก็อาจจะทยอยทยอยดันลงนะ แต่ให้เช็คทีละเลเวลของ support ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ถัดจาก 1802 คือ 1785.05 นะ โอเค แล้วก็ถัดลงมาอีกนะคะ ก็มีระยะ support ลงมาอยู่ข้างล่างอีกนะคะ ที่ 1770.05 แล้วก็ถามว่ามันจะ ลงไปสุดระยะสวิงหรือว่าลงไปสุดกรอบล่างของ support weekly ไหมนั้น ให้ตามดูหลังแท่งนี้นะจ๊ะทุกคน คือจบแท่ง4ชั่วโมงแท่งนี้แล้ว ถ้าราคายังสามารถที่จะเปิดใต้ support S4 นะที่ 1802.20 นะ แล้วก็แรงขายมาต่อที่ time frame นี้ด้วยนะ มีโอกาสที่จะลงมา test ทีละเลเวลของ support ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงสุดระยะสวิงได้นะครับ โอเค กรอบล่างของ weekly นะคะ อยู่ที่ 1758.66 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงมันวัดให้ที่ 17 เท่าไหร่อ่ะ 1735 ประมาณนั้นนะ โอเค 1756 เหรอ โอเค 1756 นะจ๊ะทุกคน โอเคเนาะ แต่มันเพิ่ง test แท่งแรกเนี่ยก็นะ ให้มัน confirm ก่อนก็ได้นะทุกคน ถ้าตามไม่ทันแล้วนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เราบอกไปแล้วว่ามันเพิ่งจะ test 1802 เนาะ <coughs> แสดงว่ามันกำลังจะพยายามทะลุผ่าน แต่ตัวที่มันจะ confirm ว่ามันจะทะลุผ่านได้คือให้ดูแรงขายมาต่อนะ โอเค แล้วในกรณีที่เฮ้ยเกิดมันทะลุลงมา แล้วอาจจะถึงระดับเลเวลถัดไปของ support อยู่เหมือนกัน แต่ว่าตะกุกตะกักอยู่แถวนี้ ยังไงต่ออะไรจะ turn มาเป็น resistance นะครับ support ที่มันทะลุมาแล้วมันจะ turn เป็น resistance นะจ๊ะทุกคนก็ 1802.20 นี่ละจ้ะนะครับ โอเค ถัดมาของ resistance นะคะ ก็คือบริเวณนี้ 1809 นะคะ แล้วก็แนวศักดิ์สิทธิ์เหรอ 1833.83 เนี่ยเธอไม่หายไปไหนเลยนะจ๊ะ ถัดขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือบริเวณนี้นะครับ 1849 แล้วก็กรอบด้านบนของ 1865.65 นะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ไอตัวกรอบด้านบนของS4 อันใหม่มันยังไม่เซ็ตตัวนะ ก็ให้ระมัดระวังอยู่ถ้ามันไม่ผ่าน support นี้ 1802 อ่ะ มันมีโอกาสที่จะ turn ขึ้นมาสร้างกรอบด้านบนใหม่ของ 4 ชั่วโมงได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะพิจารณาว่าเราจะตาม sell ดีหรือเปล่าเนี่ย ก็ให้ดูแรงขายด้วย แล้วก็ให้ดูการ confirm ของแท่งราคาด้วยนะจ๊ะ โอเค เราบอกระยะของ support ไปหมดแล้ว resistance เราบอกถึงกรอบ 4 ชั่วโมงล่าสุดนะ ถัดขึ้นมาอีกก็ 1877.12 นะคะ ก็คือกรอบของ Daily ซึ่งไกลมากนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะ ถ้าในกรณีที่มัน test ตรงนี้แล้วไม่ผ่านมันจะขึ้น rebound ขึ้นมาหาแนว เพื่อสร้างกรอบ 4 ชั่วโมงใหม่นะครับ ก็เช็คทีละเลเวลของ resistance นะคะ ถ้าเคสนั้นเกิดขึ้นนะ แต่วันนี้เราเห็นแล้วตั้งแต่ daily แล้วแหละว่า แรงขายได้เปรียบนะจ๊ะ จะสวนก็ให้ระวังนิดนึง มาดูสุดระยะสวิงด้านบนหน่อย เพราะว่าวันนี้เขาก็วัดให้ ไม่บอกเดี๋ยวเขาจะเสียใจ ระยะสวิงสุดด้านบนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ 1895.62 นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพรวมคือฝั่งขาลงได้เปรียบเห็นอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่า <coughs> พอมันเป็นการ test support นี้อีกรอบนึงอะแล้วมันกำลังเข้าดาวจะจบแท่งเนี่ยก็พิจารณาก่อนนะครับ เผื่อตาม sell จะได้แบบเข้าจุดที่แบบราคาสวยกว่าปัจจุบันอะไรทำนองนี้ หรือว่าถ้ามันไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะไป test ระดับถัดไปของ support อย่างเงี้ยก็รอพี่เขาเด้งมารับอะไรทำนองนี้นะครับ โอ้โห พูดเยอะนะเนี่ยวันนี้ ไปก่อนแล้วจ้า อย่าลืมเช็คข่าวในตารางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ